สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่ายาจันทลีลานะครับ เป็นยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ อยู่ในกลุ่มของยาแก้ไข้ครับผม ยาจันทลีลานะครับ ก็จะมีส่วนประกอบเป็นสมุนไพรนะครับ ได้แก่โกฐสอนะครับ โกฐเขมเหลา โกฐจุฬาลัมพานะครับ แก่นจันแดง แก่นจันขาวนะครับ ลูกกระดอมนะครับ เถาบอระเพ็ดนะครับ รากปลาไหลเผือกนะครับ แล้วก็พิมเสนครับผมสำหรับ ฤทธิ์ของยาจันทลีลานะครับ ก็จะมีฤทธิ์ในการแก้ไข้นะครับ ช่วยในเรื่องของอาการปวดนะครับ ต้านการอักเสบนะครับ ช่วยในเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีสารอาร์เทมิซินินนะครับที่พบในโกฐจุฬาลัมพานะครับ พบว่าสามารถช่วยในการต้านไวรัสได้ครับผมสำหรับกลไกการออกฤทธิ์ของยาจันทลีลานะครับ ก็จะมียาหลักยารองนะครับ ยาหลักจะช่วยในเรื่องของการลดไข้นะครับ ลดความร้อนในร่างกายครับ ส่วนยารองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของลดอาการข้างเคียงที่เกิดจากไข้หวัดนะครับ เช่นอาการไอนะครับ หอบหืดนะครับ หรือว่าจะเป็นอาการปวดที่ตามมาครับ สำหรับยาจันทลีลานะครับ มีงานวิจัยนะครับ พบว่าสามารถช่วยในเรื่องของการลดไข้นะครับ ได้ดีเทียบเท่ากับยาพาราเซตามอลนะครับ แล้วก็ไม่ทำร้ายตับนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อตับ แล้วก็แนะนำในการใช้ผู้ที่เป็นไข้ทับฤดูนะครับ หรือว่าผู้ที่มีไข้ระหว่างเป็นประจำเดือนนะครับ ก็สามารถใช้ยานี้ได้อย่างปลอดภัยเช่นกันครับผม ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ